สามสิบค่ะชุดหนึ่งค่ะ
อ่าอยู่น่ากินยังไงเลย
มันก็จะแย่กันนะคนมีพวกมัน
เอ่อครับข้างในตลาดวัดประชารัฐวัดไทรนะครับ ตอนนี้นะครับมีน้องๆมาเล่นดนตรีสดนะครับ ตอนนี้มีน้องๆมาเล่นดนตรีสดในตลาดประชารัฐวัดไทรนะครับร่วมเป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับ จะมีกล่องแดงๆนะครับนะครับ แดงๆเขียวๆอยู่หน้าเวทีนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เป็นกำลังใจให้น้องๆทั้งสองคนนะครับนะครับ
น้องแต่งว่าไม่ให้เดียวคะ
แตงกวาหมดแล้วค่ะ
ไม่แล้ว
ข้างในยังมีโต๊ะนั่งนะครับยังมีโต๊ะนั่งนะครับท่านลูกค้าครับมีโต๊ะนั่งสำหรับท่านลูกค้าทุกท่านนะครับ
ได้ไม่ทันทำไม่ทัน
ขอบคุณครับ
น้องเดียวอะไรลูกเอาน้ำเลยไหม เอาน้ำอะไรอะอืมใจเย็นก็
อะไรนี่
อันไหนได้นี่
ไก่ยออะไรอะนี่ไก่
มากินไหมอะไก่ยอ
ไก่ยอ
เอาไหมเอาพี่
เอาไหมน้องเอาไหม
ไม่เอาไม่เบิร์กินเปล่าลืมเบาเบ
เลือกเลยค่ะ แก้วละสิบบาท
ไม่เอาพี่ดิ
พุดดิ้งนมสดค่ะคะ
ไม่ต้องไปไปใช่เขาใช่ต่างหน้าเลยพุดดิ้งพุดดิ้งไม่ใช่หนังแค่นี้มันเป็นพุดดิ้ง
เอาไปไปแต่ลูกไม่กินวันนี้
เออมันพุดดิ้งมันไม่ได้มันไม่ได้แบบวันนู้น
เออไปไหนน้องแอมมันนี่เดินไปข้างหน้าแล้วหลงที
ลูกข้างหน้าเลยลูกของเอ็มไม่ใช่มั้งวันนี้ เอาอะไรไหมจ้าน้องเอาอะไรไหมลูก เอาไหม
เอาไหมเอาอะไรน้องเอาอะไร
มีขนมเดียวนี่ขนมหอยยังไม่ได้ก็หอยอะที่น้องชอบกินนะ
นี่ไม่ถึงนี่มีแต่ร่วงอะนุ่ม
ไอไอไอหนุ่มนู้นไม่มีไปใช้หอยไม่มีเหรอ
โอทีไม่มีค่ะวันนี้
อ๋อไม่มี
แต่ลูกไม่น่าไป
แต่เรื่องกินทุกอย่างไง
ไม่อยากกินทุกอย่างไม่กินวันนี้
ไม่กินเหรอนี่นี่แบบนี้แบบนี้ไม่กินเหรอนี่
ที่ที่แบบ เนี่ย
นี่แบบนี้
เนี่ย
เออนี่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 แบบนี้กินนะ
คือเคยได้
เอ้ย
ไปได้อันเนี้ย
นี่
เป็นไดฟูกุค่ะ
เออไอ้บุคุนี่แหละ
จะมีถั่วแดง ชาเขียวแล้วก็งาดำค่ะ
เออนี่แหละแต่ต้องกิน
น้องเบิร์ดกินได้มั้งอ่ะ
กินกี่เดี๋ยวขอไปซื้อกอลัดให้อะ
อ๋อไม่รถได้ไหมเนาะ
กาแฟค่ะ
ไม่อ่ะนี่ไปนู่นไม่มีเลยจ้ะเนี่ยแม่แม่แม่ซื้อให้หรือว่าก็ซื้ออันเออนายมั่งดิน้องว่า
เออ นี่ก็พอแล้วฉันก็ไปเดินเดินให้
หกสิบหกบาท
ไม่หนามวยแล้วอ่ะไม่ซื้อที
โอ้มัน ปีหมากินไหมน้องแบบเนี้ยมันไม่กินอะไรของมันเนาะ
นี่น้องกินแล้วอ่ะ
เออเนี่ยกูกินอ่ะเออทอดมันย่างอ่ะเออเขากินทอดมันย่าง
ร้านน้องกินไหมละ
นี่มันกินนี่
ไอ้ได้
ขอลัดสิขอลัดเอาของคีดค่ะ